สีแดงไม่กล้าทำ อยากเจอคุณปายสักครั้งจะมาชุมพรหรือเปล่า เห็นพี่ๆไปทำสีเขียวแล้วปายไปทำปายไม่น่ารอด เดือนนี้อยากไปหาน้องปาย แต่พักร้อนหมดแล้ว อยากคอกับพี่ปายสักห้าวิ ได้เดี๋ยวพี่หาก่อน ไปหาเขาเธอก็มีแล้วเธอก่อนนี้ ตักติ๊กตักติ๊กตัก เดี๋ยวพี่ไปเช็ดน้ำมูกก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่บาย
โอ
หนูหน้าแดงรอ้ตั้งแต่ก่อนไลฟ์แล้วอ่ะ
หนูหน้าแดงรอแล้วเหรอ โอ้ทำอะไรอยู่ครับ
กินข้าวอยู่
กินข้าวเหมือนกันเลย โอ้ โอ้เสียงหัวกันนะ
โอ้ยไปขึ้นหน่อย
ขึ้นไหม เป็นไงอากาศทางนู้นหนาวไหมนี่
เพื่อนจริง ที่ตายไม่เน่าค่ะ
ที่ตาที่ใต้ไม่ไม่มีอากาศหนาวนี่
ที่ตายไม่เย็น
พูดถูกไหมเนี่ย ไม่เย็น
ไม่เย็น ตาย
โอ้ พี่ปายไปตกหมึกอยู่ตอนนั้น พี่ปายไปภูเก็ตมา ได้หมึกตัวเดียว
อืม ใจแล้ว
ได้ อร่อยมาก ไม่มีโอกาสได้เจอกันเลย
ใช่พี่ไปมาพังงาเหรอคะหนูสั่นหมดแล้วอ่ะ
พี่พี่ไม่ได้ไปพังงานุกไปหลอกคนอื่นว่านุกไปพังงา แต่พี่ไปภูเก็ต
เอ้า
อ๋อ เป็นยังไง เป็นยังไง
หนูเขินอ่ะพี่ปายคือดูผ่านผ่านโทรศัพท์อย่างเดียวเลยดูใน TikTok ติดตามพี่ปายใน TikTok ดูใน ไอ จี แล้วก็เม้นต์มาหลายหลายไลฟ์แล้วแต่ว่าพี่ปายเพิ่งเพิ่งอ่านตอนไลฟ์ที่แล้วแล้วแบบเขินมาก
จ้า พี่ปายเพิ่งเห็น ขอบคุณนะครับ
ครับ
แล้วนั่นอยู่จังหวัดไหนนะ
อะไรคะ
ลิลลี่อยู่จังหวัดไหนนะ
ตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพค่ะเพราะว่าพี่เจนซื้อบ้านใหม่แต่ว่าหนูอยู่นครศรีพี่ปายพี่เจนพี่ปาย
ตกลงว่าอยู่นครศรีหรืออยู่กรุงเทพ
พี่ปาย ค่ะ
อุ้ยโทษที ปั๊มน้ำบ้านพี่ดังหน่อย
เอ้ยจริง เอฟ ซี น้องปาย
โอ้
เสียงพี่เจนไหมคะ
พี่ก็จะตื่นเต้นกับพี่เจนนี่แล้วทีนี้
เอฟ ซีนะ
สวัสดีครับ
น้องปายน้องปาย อันนี้พี่ยิวครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยินดีด้วยนะครับ
<laughs> ล่าพี่ยิว
โอ้ มีคนเอ็นดูลิลลี่หน้าแดง
จริงหนูหนูหน้าแดงมาก
โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
อ่าฮะ มีหนูถ้าจำไม่ผิดพี่ที่อยู่ค่ายเดียวกับพี่ปายเขาร้องเพลงหน้าไม่โหดด้วยใช่ไหมคะเนี่ยไหน
ใช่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 มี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 ครับ
ไปมุกหรือเปล่า
ไม่ไข่มุกก็พี่ฟ้าใส ถ้าพี่จำไม่ผิดเดี๋ยวพี่ก็จะไปแก่ร้องเหมือนกัน
เฮ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นพี่ก็ตื่นเต้นรอตัวเองแล้วเนี่ย
โอ้ย
โอ้น่ารักจัง
ลิลลี่เก็บอาการไม่อยู่ คือแบบไม่ทุกคนต้องเข้าใจ feel แบบเราก็ เอฟ ซี เขาใช่ไหม คือเราเราก็รู้แบบเราเราก็พอมีชื่อเสียงแต่แบบพอเรา ได้ได้ได้ทำอะไรร่วมกันกับคนที่เราเป็น เอฟ ซี เขามันตื่นเต้นมากๆเลย
พี่เชียร์แล้วมันตื่นเต้นพี่ก็ตื่นเต้นตอนนี้ โอ้
อืม
โอ้ ถ้ามีงาน
เวลาไป ไปอีสานต้องแวะไปที่พี่ไปบ้างแหละ
ขอนแก่นขอนแก่นเจอได้นะ พี่อยู่ขอนแก่น
เอ้ย แล้วตอนนี้พี่อยู่ที่ค่ายหรืออยู่ที่บ้านคะ
ตอนนี้อยู่บ้านครับ
อืม
อืม โอ้
อ๋อ
น่ารักจัง
คนอยู่นะ ใครนะ
อืม
พี่ไป
เทว
เป็นครู
อยู่ไป
า
นุกเออพี่นุก พี่ก็ดัง
ใช่
ก็ดังตุกทีอ่ะ
มันก็เลย
เคยเห็นมา มันเลย อะไรอะคนดังยิดเลย
อยู่ที่ได้
เอาจีไปเลยอ่ะก็มีพวกเด็กแล้ว
สวัสดีนี่
เออสวัสดี
พี่พูดถูกไหม สวส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
ลิลลี่น่ารักไหมนี่
ไอ้ยะ
น่ารัก
เขาเขาเขาเป็น เอฟ ซี กัน แดนเซอร์หนูคอมเมนต์บอกว่าให้เอาพี่ปายมาเป็นแดนเซอร์แทนเขาว่า
โอ้ได้เรื่องเต้นพี่ถนัดมาก อืม
แล้วพี่ปายเริ่มเริ่มมีคอนเสิร์ตแล้วยังคะ
พรุ่งนี้พี่มีงาน meeting ค่ะเริ่มเริ่มเริ่มมีมาแล้วแล้วลิลลี่ล่ะ มีงานไหม
มีค่ะยี่สิบเอ็ดนี้ที่ที่สะพานแม่น้ำ แควค่ะ
แคว
คุย <laughs> ได้
แควแควแม่
พรุ่ง
แคว เก
แควโอเคไหมนะ
อืม
โดนแมวใส่ที่แมวแก้ว
โอเคแม่วันนั้น
ไม่น่าคุย
นี่นี่
พี่ปายได้กินอาหารที่ใต้บ้างไหมคะตอนลงมาภูเก็ต
นี่นี่ตีจ้าตีเจ๊นะน้อง
เฮ้ยพี่กินพี่กินพี่กินหมกอะไรนั่นเขาหมกอะไรไม่รู้ หมกปลาอะไรสักอย่างเนี่ยเขาไม่ทำให้กิน
นั่นนั่นจ้าจ้าตีเจ๊ไหม
แล้วก็ แล้วก็มีอาหารซีฟู้ดเยอะแยะเลย
ใช่ซีฟู้ดที่ใต้จะจะจะอร่อยพิเศษกว่าภาคอื่นนิดนึง
อืม
อ่าลิลลี่
ครับแม่เขาไม่รู้ครับอันนี้ของน้องครับแม่
ต้องไปเจนอยู่ไหน เอาเลยน้องยืมของไปเจนไหม
ไม่ใช่พี่เจนเอาของน้องไป
บุ้มกดปิดไหนไม่ได้ที่ บุ้มกดดีก็เต้น
แม่เคยแม่รู้จักพี่ปายไหม
เดี๋ยวจ้า ติดตาม
แม่
สวัสดีครับแม่สวัสดีค่ะ
ติดตามใน TikTok อยู่
ไอ้ยา
โอ้รักไปก็ติดตามแม่เหมือนกันสวัสดีครับ
เกินเราแม่แม่เกินใหญ่เรา อย่าว่าอย่าว่าแต่คอกับพี่ปายเลยตอนร้องรักนะเต้าวานบนเวทีแบบ หนูยังยังเขินเลยอ่ะเขินมาก
โอ้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับพี่พี่พี่ไฟก็เอาเพลงเจนนี่ไปร้องเหมือนกัน ไอ เพลงละเพลงหลายพี่ไปร้องหลายรอบแล้วนะเพลงอะไรนะ
ไอ้เหรอคะ
หึ
ถ้ามันพักเปล่า
น้ำมันพายก็ไปพี่จิ๊กไปร้องหลายรอบอยู่อย่าอย่าอย่าเพิ่งเก็บลิขสิทธิ์พี่นะ
อืมไม่ยิน เลยครับ
ว่ากลางนอกลูกบาย
ใช่
แล้วแล้วพี่ปายจะมีเพลงใหม่ไหม
พี่ไปยังไม่มีเลยมีแต่นุกมีเพลงใหม่ครับ
อืม
แล้วลิลลี่อ่ะ
เดี๋ยวน่าจะมี น่าจะมีเพลงช้าประมาณ
เอา
อันนี้ค่ะอีกเดือนสองเดือน อืม
อ่ะ
ส่วนพี่ปายอ่ะไอ้ดีกว่า
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะพี่ปายไว้เจอกันนะคะ
อ่าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม
อืม สวัสดีครับทุกคน พี่ปายปายหนูลืมปิดฝา ปิดตู้เย็นฝาล้นไหม ตู้เย็นฝาล้นคืออะไรอ่ะพี่ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนมาแล้วโอ้เขินจังเลย ตอนนั้นเราเคยเอาเพลงน้องเขาไปร้องเปิดอยู่ไหนนะ เฮ้เธอน่ะเป็นลูกบ่าวบ้านได้ แวบแรกที่หันไปอ่ะ ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด มีใครจำได้ไหม <laughs> ก็เขิน ไปไม่เคยคอกับ ที่เป็นศิลปินนะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคน เดี๋ยวเปิดเพลงก่อนนะทุกคน บรรยากาศมันเริ่ม มันมันมันเริ่มทำอะไรไม่ถูกแล้ว โอ้โห ทีนี้ไม่เห็นคอมเมนต์เลย คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ ทุกคนไม่ต้องปิดคอมเมนต์หนี
ฉันเคยออกตามหา คนคนนั้นจากโลกทั้งใบ แล้วก็ไม่มีเธออยู่ที่ใด มันคงเป็นแค่ความฝัน แล้วมีใครบอกไว้ คำวันนั้นมีโลกทั้งใบ อาจจะมี ใครสักคน รออยู่บนโลกนั้น
ทำไมไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยอ่ะ
เธอจะ
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
ใช้เวลาเดินขึ้นไปเท่าไร มันก็คงไม่พอ แต่ต้องมองหาเธอจากตรงนี้ ที่ที่มีแค่ฉันนั้นรอเธอมีจริงข้างบนตรงนั้นใช่ไหม ฉันเชื่อสักวันที่เราอาจได้พบกัน
ทำไมปายไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยอะทุกคน
คำวันนั้นสบายดีหรือเปล่า
เดี๋ยวแป๊บนึง
เธอจะอยู่อย่างไร